สวัสดีทุกคน วันนี้เมษาก็อยู่ที่สนามบินเฮลซิงกิกำลังรอขึ้นเครื่องเดินทางกลับประเทศไทย นี่ก็นั่งรอเขาเรียกขึ้นเครื่องนะ ดูเครื่องบินไป ตอนนี้เขาก็ให้กลุ่มที่1เดินขึ้นเครื่องได้แล้ว คือให้ชั้น Business ขึ้นก่อน
Good afternoon from the flight.
เมษาก็ได้ขึ้นเครื่องแล้ว ได้นั่งใกล้หน้าต่างด้วย โดยที่เราไม่ต้องแบบจองล่วงหน้าหรือเสียเงินเพิ่มนะ นี่เครื่องบินขึ้นแล้ว ไม่ได้เป็นนางฟ้าแต่ก็ได้อยู่บนฟ้านะทุกคน จากนั้นเขาก็จะมีอาหารเช้าให้ อาหารเช้าก็จะเป็น มีทบอล คือมันเป็นเนื้อ บางคนเขาไม่กินเนื้อ เราก็ต้องแบบว่า สั่งจองล่วงหน้าก่อนนะว่าเราจะกินอะไร แล้วแอร์เขาก็จะมาเสิร์ฟน้ำ มันก็มีแอร์คนไทยด้วยนะ เราสามารถคุยกับแอร์คนไทยได้ว่าเราต้องการอะไร น้ำก็ให้ฟรีนะ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ตรงนี้ก็จะมีการบอกเวลาว่าที่เฮลซิงกิเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ที่กรุงเทพเวลาเท่าไหร่ จากนั้นเขาก็จะปิดไฟให้เรานอน พอเรานอนใช่ไหม เขาก็จะมีบริการน้ำดื่มต่างๆ อันนี้คืออาหารตอนเช้าแล้ว ตอนนี้เมษาถึงกรุงเทพแล้วทุกคนนั่งเครื่อง 12 ชั่วโมง โอ้ไม่สิ เพราะว่ามา ถึงก่อนเวลาอันนี้นั่งเครื่องแค่ 10 ชั่วโมงกว่าๆเอง
เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณายังคงนั่งอยู่กับที่และรัดเข็มขัดที่นั่งไว้จนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณรัดเข็มขัดได้ดับลง
มาถึงกรุงเทพ
นี่มาถึงกรุงเทพแล้ว
ตอนนี้ประมาณตี
ถึงก่อนเวลาด้วยตี 4 เองทุกคน
4 ใช่ไหมมาถึงก่อนเวลา
คือแบบเมษาไม่รู้ว่าจะไปไหนใช่ไหม ก็เลย ลงไปชั้นล่างสุดเพื่อไปแลกเงิน จากนั้นก็เลยนั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งว่าจะไปยังไงวะ จะนั่งแท็กซี่ไปหรือเปล่า แต่ว่าไป Airport Link อะสะดวกกว่านะทุกคน จาก Airport Link ไปลงที่พญาไทแล้วก็ ไปที่สุขุมวิทต่อ BTS ไป เมษาพักอยู่ที่เอกมัยนะ เพราะว่าเป็น ที่พักเก่าคือเคยอยู่ที่นั่นก็เลยแบบว่าเดินทางสะดวก ตอนนี้ที่กรุงเทพแบบเดินทางสะดวกสบายไปไหนมาไหนก็มี BTS มีรถไฟฟ้าใต้ดิน ไม่ต้องกลัวหลงด้วยนะ สามารถถามได้ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เมษาก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วนะ กำลังจะกลับบุรีรัมย์ คือ เหนื่อยมากเมื่อวาน นอนแบบทั้งวันทั้งคืน โคตรเหนื่อย อันนี้คือแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะต้องออกไป หาอะไรกินแล้วก็ค่อยไป ตอนแรกคิดว่าจะขึ้นเครื่องบินหรือว่าขึ้น รถทัวร์ดี ก็เลยว่าไปรถทัวร์ดีกว่า เพราะว่าเครื่องบินมันเร็วก็จริง แต่ไม่รู้ว่า มันต้องจองตั๋วก่อนหรือเปล่านะ ก็เลยบอกว่าไปรถทัวร์ก็ได้เดี๋ยวนั่ง BTS ไป เพราะว่าตอนนี้ที่กรุงเทพอะเดินทางสะดวกสบายมาก ห้องที่เมษาอยู่อะมันติดกับ BTS เอกมัยเลยนะ เดินแค่แป๊บเดียว ห้องก็กว้างอยู่นะ เมื่อวานนี้มาถึงตอนประมาณตีสี่กว่าๆแล้วก็เลยแบบว่า ไป แลกเงิน จากนั้นก็คิดอยู่แป๊บนึงว่า เราจะไป นอนที่ไหนดีวะ หรือว่าเราจะรอ หรือว่าเราจะไปไหน คืออยู่ที่สนามบินอะนานมากอะ <laughs> แล้วก็นั่งเล่น แล้วก็เลยคิดว่างั้นก็ไป Airport Link แล้วก็ต่อ BTS มาที่นี่มันง่ายกว่า ถ้าไปแท็กซี่นะ รถมันติดมากแถวสุขุมวิทอะ โคตรติดเลย แต่วันนี้จะต้องกลับบ้านแล้ว